ดุดันอย่างลงตัว โดดเด่นแบบมีสไตล์ พบกันที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อยู่ที่ช่องฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้พามาชมรถ everest sport นะครับ ในส่วนของตัว everest sport คันนี้นะครับ บวกในส่วนของตัวแพ็กเกจมาด้วยนะครับ ราคาตัวรถนะครับที่บวกแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,565,000 บาทนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ในส่วนของการ warranty นะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ ระยะใดถึงก่อนนะครับผม พามาชมเป็นสีเทาดำนะครับ แคมเปญพิเศษนะครับในเดือนนี้นะครับ เป็นแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับ ในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะครับ 0.99% นะครับ นาน 48 เดือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของออกรถภายในเดือนนี้นะครับ รับทองคำนะครับ 1 บาทฟรีกันไปเลยนะครับผม ในส่วนของตัวรถนะครับ มีออปชันและฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถของตัว everest sport กันครับ ไปกันเลยครับ เรามาอยู่นะครับในส่วนของตัวหน้ารถ everest sport นะครับ เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผม ด้านหน้านะครับก็เปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าใหม่นะครับ สไตล์แบบ Raptor นะครับ กระจังเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม ในส่วนของการบวกแพ็กเกจมานะครับ จะได้ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เปลี่ยนกระจังแล้วนะครับ ก็ย้ายในส่วนของตัวกล้องมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะครับ มีไฟ mini light 3จุดมาด้วยนะครับ คันนี้เลือกเป็นไฟ mini light แบบสีขาวนะครับ มีให้เลือก2สีนะครับ สีขาวกับสีส้มนะครับ ผมอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับ บนฝากระโปรงนะครับ ก็ในส่วนของรุ่น Everest Sport นะครับ จะมีติดตั้งในส่วนของตัวสัญลักษณ์คำว่า Everest มาด้วยนะครับ เป็นอะคริลิกสีดำแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับของตัว Everest Sport นะครับ เป็นแบบ Multi Reflector LED นะครับ ไฟเป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวันนะครับ ในรูปแบบ C cam นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีมาทั้งหมด 4 จุดนะครับ ในรุ่น Everest Sport นะครับของเรดาร์นะครับตรวจจับคนเดินถนนนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ก็มีมาพร้อมเลย แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับตะขอลากจูงนะครับ หรือห่วงลากจูงนะครับ ในรุ่น Everest Sport นะครับ มีมา 2ตำแหน่งนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นของตัว Everest Sport นะครับ เป็นแบบ LED นะครับ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างบ้างนะครับ คิ้วล้อนะครับ ก็เป็นคิ้วล้อที่ติดตั้งนะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก 20 นิ้วนะครับ สเปคยางนะครับ 255 55 R 20 นะครับ เป็นแม็กติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ เป็นแม็กสีดำด้านนะครับ เน้นในส่วนของตัวโทนดำเป็นหลักนะครับ ในรุ่นสปอร์ตนะครับ ดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ สัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับ ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงาแบบกราไฟนะครับ พับและพับแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของ blind spot นะครับ มีมาด้วยนะครับ ตรวจจับจุดอับด้านข้างตัวรถนะครับ แล้วก็ไฟสองพื้นนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับเพราะในส่วนของตัวกันสาดประตูนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ราวหลังคานะครับของตัวสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นแบบแนบนะครับ พอในรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีดำแบบนี้มาเลยนะครับ มือจับนะครับเป็นสีดำเงานะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับ ก็ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ กด สัมผัสนะครับที่ตัวปุ่มนะครับ ก็สามารถเปิดล็อกรถได้เลยนะครับ เบ้ารองมือจับนะครับ มีมาเรียบร้อยนะครับ โลโก้คำว่า Everest บันไดนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ที่ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ ในรุ่น Everest Sport นะครับ ในรุ่นสปอร์ตก็จะมี โลโก้นะครับของว่าสปอร์ตมาด้วยนะครับ ตรงประตู ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Signature LED นะครับ ไฟ นะครับด้านหลังเลยนะครับก็คล้ายๆกับตัวรถ Mustang เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ Everest นะครับติดที่ฝาท้ายมาด้วยนะครับ กล้องนะครับเป็นกล้องถอยหลังมานะครับมีมาพร้อมเลยนะครับเซ็นเซอร์นะครับถอยหลัง4จุดนะครับ เช่นเดียวกับตัวด้านหน้าเลยนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบ hands-free นะครับสามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับผมนั่น สามารถใช้เตะปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็ เตะเปิดนะครับ บวกแพ็กเกจนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวฝาท้าย hands-free มาด้วยนะครับ
อัปเกรดในส่วนหน้าจอขึ้นมาเป็น 12 นิ้วนะครับ
หรือลูกค้านะครับจะเปิดที่ฝาท้ายได้ด้วยนะครับมีปุ่มมาด้วยนะครับ มีให้เลือกใช้หลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรีโมทนะครับ ก็มีในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายมาด้วยนะครับ อยู่ที่เลือกใช้เลยนะครับ ภายในของ Everest Sport นะครับเน้นในส่วนของตัวโทนดำเป็นหลักนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง ดีไซน์แบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายสีดำ ปักคำว่าสปอร์ตนะครับ เบาะคู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านหน้าตัวรถนะครับของตัว Everest Sport นะครับเน้นในส่วนของโทนดำเป็นหลักนะครับขอบคิ้วเนี่ยครับ ก็เป็นสีออกแบบเงินๆนะครับ เดิมนะครับถ้าเกิดตัวรถนะครับของตัว Everest Sport นะครับถ้าไม่ได้บวกแพ็กเกจนะครับหน้าจอจะเป็น 10.1 นิ้วนะครับ คันนี้บวกแพ็กเกจนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเป็นหน้าจอแบบ Sync 4A นะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ช่องชาร์จนะครับ Wireless Charger นะครับมีมา1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องชาร์จ Type C นะครับ จะอยู่ด้านในเลยนะครับ Type C 1ตำแหน่ง Type A 1ตำแหน่งนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 สปีดนะครับ ในส่วนกุญแจนะครับให้กุญแจ keyless มาทั้ง2ดอกเลยนะครับผม แล้วก็ในรุ่นสปอร์ตนะครับก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ กระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับมาพร้อมช่อง USB นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับรองรับเมนูภาษาไทยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้4ระดับนะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับของตัวพวงมาลัยนะครับ ที่อยู่บนหน้าปัดพวงมาลัยนะครับ ก็มีในส่วนของตัว lane keeping นะครับมาด้วยแล้วก็ adaptive cruise control นะครับแล้วก็ในส่วนของ cruise control มีมาพร้อมเลยนะครับ ปุ่ม start นะครับ engine start and stop นะครับ เปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ตัว Everest Sport นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ จากการประชมรอบคันนะครับของรถ Everest Sport นะครับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0625369554 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมพาไปชมรถรุ่นไหนของตระกูล Next Gen อีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I am Team Ranger.